ในขณะเดียวกันนะคะ เรื่องของการรักษาความปลอดภัยก็ดูจะเข้มงวดอย่างมาก เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ก็มีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นนะคะ การสำรวจพบว่าตลอดเส้นทางและสถานที่จัดงานได้รับการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้น ติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ รายงานสดมาจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาค่ะเชิญค่ะ
นายกรัฐมนตรียอมรับนะคะว่าการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า FTA ในโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะที่จังหวัดสงขลานั้นยังไม่ครอบคลุมทุกกลุ่มนะคะและเน้นย้ำให้สอบต.นั้นกลับไปศึกษาให้ศึกษาในส่วนของผู้ที่มีผลกระทบทั้งคนที่มีผลกระทบมากหรือน้อยนะคะก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะมีการดำเนินโครงการนี้หรือไม่ขณะที่การรักษาความปลอดภัยทั้งที่จังหวัดยะลาและปัตตานีนั้นเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังเข้มค่ะ กำลังตำรวจตรึงกำลังแน่นตลอดทุกเส้นทางเข้าเมืองยะลาและพื้นที่เขตเมืองนะคะโดยเฉพาะถนนสายหลักซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางลงพื้นที่ค่ะโดยไม่อนุญาตให้นำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์มาจอดในทุกช่องจราจรในเส้นทางถนนซีโรรสตั้งแต่สี่แยกตลาดเมืองใหม่ถึงสี่แยกโคลิเซียมนะคะเพื่อป้องกันเหตุความรุนแรงและเหตุไม่คาดฝันและภายในงานนั้นไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่ได้แจ้งชื่อมาก่อนเข้าไปภายในงานนะคะและต้องผ่านการตรวจคัดกรองไวรัสโควิด -19 ทุกคนค่ะ โดยทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงนะคะมีประชาชนมารอต้อนรับพร้อมชูป้ายให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินชมนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ก่อนประชุมติดตามงานพัฒนาความก้าวหน้าพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมผ่านโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะการบริหารจัดการด้านความมั่นคงและชายแดนปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนและจะมีการประชุมบูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ขณะที่ชาวอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาบางส่วนแสดงความคิดเห็นต่อการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะโดยมองว่าไม่มีประโยชน์ที่จะมายื่นหนังสือให้นายกรัฐมนตรีในวันนี้เพื่อคัดค้านโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะเพราะอาจเข้าถึงได้ยากและแม้ว่ารัฐจะชะลอเพื่อกลับมาศึกษาโครงการใหม่แต่ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าโครงการนี้ยังไม่ถูกยกเลิกและหากมีการเดินหน้าต่อหลังการศึกษาก็อาจจะกระทบต่อวิถีชีวิตค่ะ
ว่าจะรัฐบาลสั่งชะลอหรือไม่ชะลอ เพราะว่าเป็นประเด็นสำคัญมาก ทีนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตพวกเราทั้งชีวิตเลย เด็กลูกหลานเราอากาศเราแผ่นดินเราทะเลเรา เราก็ต้องสู้ต่อครับ
ส่วนที่ตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปพบกลุ่มผู้เลี้ยงปูดำช่วงบ่ายวันนี้นะคะมีกำลังตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหลายร้อยนายกระจายกำลังรักษาความปลอดภัยตามจุดต่างๆและเส้นทางที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปพบกับกลุ่มผู้เลี้ยงปูดำเพื่อตรวจค้นยานพาหนะและบุคคลต้องสงสัยส่วนผู้ที่เข้าร่วมงานจะต้องมีใบตรวจคัดกรองไวรัสโควิด -19 มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ว่าผ่านการตรวจหาเชื้อโควิดแล้วนะคะจากนั้นเดินผ่านเครื่องตรวจจับโลหะหาวัตถุต้องสงสัยก่อนจะเดินทางเข้าไปยังจุดที่นายกรัฐมนตรีนั้นไปร่วมงานในช่วงบ่ายค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะคะในขณะนี้ในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นอยู่ระหว่างการพบปะกับชาวบ้านและในส่วนของข้าราชการนะคะหลังจากนั้นก็จะเดินทางมาเยี่ยมจุดนิทรรศการทุกจุดของในส่วนของภาคราชการและจะเดินทางต่อไปที่อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีและแน่นอนว่าการรักษาความปลอดภัยวันนี้ถือว่าตรึงกำลังอย่างเข้มข้นนะคะหลังจากเมื่อ2วันที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุระเบิดรถไฟรวมถึงเหตุระเบิดรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ในจังหวัดนราธิวาสค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศกับทั้งหมดจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ